ตอนนี้เราก็ได้ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ตัดเฉพาะช่วงด้านหน้านะคะ โซนด้านหน้าสวนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังตัดเสร็จ ก็จะโล่งนิดนึง แต่ว่าเรายังไม่ได้มาแต่งกิ่งพวกชาดัดนะคะ พวกเฟื่องฟ้าอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะตัดหญ้าตรงนี้นะคะ แก้วมังกรนะคะที่ปลูกไว้ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้มาตัดนะคะ ตัดแต่งต้นเฟื่องฟ้าที่มันไม่เป็นรูปทรงนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศตัดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ